ชาวพุทธจำนวนไม่น้อย เวลาทำบุญ หรือไปสักการะ พระบรมสารีริกธาตุ หรือพระพุทธรูป ก็มักจะ ขอพร พรที่ว่าก็มักจะหนีไม่พ้น ขอให้มีโชคมีลาภ มียศ มีทรัพย์สลิงคารหรือว่ามีความมั่งมี มันก็ดีอยู่นะ แต่ว่า สำหรับชาวพุทธแล้วมันมีอะไรที่ดีกว่านั้น ประเสริฐกว่านั้น ชาวพุทธเราเนี่ยอุดมคติสูงสุดนะ ไม่ใช่ความร่ำรวยไม่ใช่การมีโชคมีลาภมียศ เพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ยังไม่หายทุกข์นะก็ยังวนอยู่กับ วัฏฏะสงสาร สิ่งที่ประเสริฐกว่านั้นที่เป็นอุดมคติสูงสุดเนี่ยคือพระนิพพาน เวลาเราจะนึกถึงสิ่งดีๆ ที่ ปรารถนาจะให้บังเกิดกับชีวิตของเรา นึกถึงพระนิพพานดีกว่า อย่างน้อยก็เป็นการย้ำเตือน ให้เราตระหนักว่า มีสิ่งที่ประเสริฐกว่า ความสุขทางโลก ซึ่งแม้จะเกิดขึ้นได้ด้วยลาภด้วยยศ แต่มันก็เจอไปด้วยทุกข์นะ แต่แล้วก็ตามเนี่ย ถ้าจะขอนะ หรือ จะ กำหนดจิต ตั้งจิตปรารถนาเนี่ย มีดีกว่านั้นนะ ก็คือ ขอให้ มีจิตใจ นะ ตั้งมั่น ในธรรม อะไรมากระทบ ก็ไม่หวั่นไหวใจกระเพื่อม ไม่ว่าสิ่งที่กระทบนั้นจะเป็นโลกธรรมฝ่ายบวกหรือฝ่ายลบ จิตก็ยังมั่นคง นะไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบ อันนี้เนี่ยจะว่าไปแล้วดีกว่านะ ดีกว่าการที่ขอให้ บรรลุพระนิพพาน หรือเข้าถึงพระนิพพาน จริงๆทั้งสองประการนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ นะ เพราะว่า เมื่อเข้าถึงพระนิพพานเนี่ยนะ ก็หมายความว่าจิตใจเนี่ย ไม่หวั่นไหวแล้วไม่มีอาการกระเพื่อมไม่มีขึ้นไม่มีลงอีกต่อไป ไม่ว่า อะไรมากระทบก็ตาม ที่จริง การที่ ใจไม่หวั่นไหว หรือกระเพื่อมไม่ขึ้นไม่ลงเมื่อมีโลกธรรมมากระทบเนี่ย จัดว่า เป็นมงคลสูงสุด ของชีวิตเลยนะ มงคลสูงสุดของชีวิตเนี่ยมี38ประการ4ข้อสุดท้ายคือเรื่องนี้เลย ก็คือว่า เมื่อโลกธรรมมากระทบ จิตก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระเพื่อม เป็นจิตไม่เศร้าโศกไร้ธุลีกิเลสไร้ธุลีกิเลสเป็นจิตเกษมสาร4ข้อสุดท้ายคืออันนี้แหละ ก่อนหน้านั้น คือมงคลที่34ก็เป็นเรื่องนิพพานนี่แหละ ทำพระนิพพานให้แจ้ง แต่ว่า เวลาพูดถึงพระนิพพานเนี่ย ที่ ปรารถนาจะบรรลุเนี่ย หลายคนมักจะ นึกในแง่ที่ว่าขอให้มันเกิดให้บังเกิดขึ้นกับเรา สนอง ความอยากได้ อยากมีของเรา ใจที่อยากได้อยากมีเนี่ยนะ แม้จะอยากได้พระนิพพานเนี่ย แทนที่จะอยากได้ทรัพย์อยากได้โชคได้ลาภเนี่ย มันก็ยังเป็นสิ่งที่ สามารถจะทำให้เกิดความทุกข์กับเราได้ ขึ้นชื่อว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย มันพาไปสู่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นอยากได้พระนิพพาน อยากเป็นพระพุทธเจ้าอยากเป็นพระอรหันต์ ขึ้นชื่อว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย มันก็ยังพาไปสู่ความทุกข์นะ ถึงแม้ว่าการอยากได้พระนิพพานเนี่ยมันประเสริฐกว่าการอยากได้ทรัพย์อยากได้โชคได้ลาภ แต่เรื่องมันก็เป็นการสนองความอยากได้ อยากมีของเราซึ่งเป็นกิเลส แต่ใดที่เรายังมีใจใฝ่เสพอยากได้อยากมีเนี่ย ก็ยังหนีทุกข์ไม่พ้นนะแม้ว่าสิ่งที่อยากได้เนี่ย คือพระนิพพานก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราตั้งจิตว่าเนี่ย เมื่อใด โลกธรรมมากระทบ จิตก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระเพื่อมเนี่ย ที่จริงอันนี้ก็คือคุณสมบัติของพระนิพพานนะ แต่ว่าการที่เรา ตั้งจิตปรารถนา ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่างน้อยมันก็แสดงว่าเรา เข้าใจคุณลักษณะของพระนิพพาน เพราะคนจำนวนไม่น้อยเข้าใจพระนิพพานคือความสุข บางทีก็อาจจะนึกไปถึงเมืองแก้วเมืองสวรรค์ แม้จะไม่ได้นึกถึงเมืองแก้วเมืองสวรรค์แต่พอนึกถึงความสุขเนี่ยมันก็ อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด พอนึกถึงความสุขก็อยากมีอยากได้ แต่ถ้า เข้าใจชัดนะว่าพระนิพพานเนี่ย คุณลักษณะประการนั้นคือว่าเมื่อมีโลกธรรมมากระทบ จิตก็ไม่หวั่นไหวใจก็ไม่กระเพื่อมไม่มีขึ้นไม่มีลงไม่มีฟูไม่มีแฟบ อันนี้ก็แสดงว่ามีความเข้าใจถูกต้องแล้วเกี่ยวกับพระนิพพาน ไม่ใช่ไปเข้าใจว่าหมายถึงความสุข ซึ่ง บางทีมัน อาจจะเป็นความสุขที่สนองกิเลสของเราก็ได้ อีกประการหนึ่งถ้าเกิดว่าเราตั้งจิตว่าเนี่ยแม้ มีโลกธรรมใดมากระทบ ก็ขอให้จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อม มันก็เป็นเครื่องเตือนใจเรานะว่า เรา จะต้องหมั่นรักษาใจ ให้มั่นคง ไม่ฟูไม่แฟบไม่ขึ้นไม่ลงเมื่อ มีอะไรมากระทบไม่ว่าบวกหรือลบดีหรือร้าย แล้วก็เป็นเครื่อง ตรวจสอบด้วยนะว่าเรามีความก้าวหน้าในทางธรรมแค่ไหน ก็คือว่าตราบใดที่ใจ เรายังหวั่นไหวยังมีอาการกระเพื่อม มีขึ้นมีลงมีฟูมีแฟบ เมื่อมีสิ่งมากระทบ มันก็แสดงว่าเรายังไกลอยู่นะจากพระนิพพาน ตรงข้ามนะ ซึ่งผิดกับเวลาบอกเนี่ยขอให้จิต ขอให้ได้เข้าถึงพระนิพพานเนี่ย ไม่มีสิ่งที่จะมาตรวจสอบเลยนะว่า เราได้เข้าใกล้เพียงใด แต่ถ้าเรา ตั้งจิตว่าเนี่ยเมื่อมีโลกธรรมมากระทบ จิตไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อมไม่ยินดียินร้ายไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบ แล้วเกิดมีอะไรมากระทบ แล้วใจเราเกิดความยินดีเช่นมีคนชมเราได้ลาภเราก็เกิดความยินดี มีคนต่อว่าเราเราเกิดความยินร้าย นะ มีใครชื่นชมเราใจก็ฟูมีใครต่อว่าเราใจแล้วก็แฟบ อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดนะว่า เรายังห่างไกลพระนิพพาน ซึ่งในแง่หนึ่งก็เป็นการกระตุ้นให้เราเนี่ย ต้อง ฝึกตนรักษาใจให้มากขึ้น งั้นพอเราตั้งจิตว่าเนี่ยขอให้ จิตมั่นคง ไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อมเมื่อมีโลกธรรมมากระทบเนี่ย ถ้าเรามุ่งมั่นอยู่กับตรงนี้เนี่ยมันก็จะกระตุ้นให้เราเนี่ย เห็นความสำคัญการฝึกจิตฝึกใจ ไม่ใช่เอาแต่ขอว่าขอให้ได้บรรลุพระนิพพานแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เอาแต่ไปทำบุญแล้วก็ขอให้บรรลุพระนิพพาน ขอให้ เวลาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระบรมสารีริกธาตุก็ขอให้เข้าถึงพระนิพพาน แต่ไม่ได้ทำอะไรมากกว่าการทำบุญ ซึ่งก็ดีนะมันดีกว่าไปขอให้ร่ำรวย แต่ว่า มันจะดีกว่าถ้าเรา ตั้งจิตว่าเนี่ย เมื่อโลกธรรมมากระทบ นะ ขอให้จิตไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อม อย่างที่ในมงคล นะ ข้อที่35 36 37 38ที่ท่านบอกเอาไว้ จิตของผู้ใดเมื่อโลกธรรม มากระทบแล้วไม่หวั่นไหวนะ ไม่เศร้าโศกไร้ทุรกิเลสไร้ มีเป็นจิตเกษมสาร อันนี้เป็นตัวชี้วัดนะว่าการปฏิบัติของเราก้าวหน้าเพียงใด เวลาใจเราหวั่นไหวนะไม่ว่าขึ้นหรือลงฟูหรือแฟบ อันนี้ก็แสดงว่าเรามีการบ้านที่จะต้องทำ และการบ้านที่ว่านี้ต้องเริ่มต้นด้วยการฝึกสติ นะนอกจากการรักษาศีล เช่นศีล5หรือศีล8แล้วเนี่ย การฝึกสติก็สำคัญเพราะสติเนี่ยช่วยทำให้ ใจเนี่ยไม่ฟูไม่แฟบ ไม่เกิดความยินดียินร้าย ยิ่งถ้ามีปัญญา รู้แจ้งสัจธรรมความจริงจนไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็น กูเป็นของกูคือไม่มีการปรุงตัวกูขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าคำสรรเสริญหรือคำต่อว่าด่าทอ ก็ไม่ทำให้ จิตกระเพื่อมใจหวั่นไหวได้ ไม่ว่าได้ลาภหรือเสื่อมลาภ ไม่ว่าได้ยศหรือเสื่อมยศถ้าใจไม่ไปยึดติดถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นกูเป็นของกู ว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อได้ใจก็ไม่ฟู เมื่อเสียใจก็ไม่แฟบ นะ หรือว่าเมื่อได้ครอบครอง นะ ใจก็ไม่มีอาการขึ้น เมื่อถูกแย่งชิงไปใจก็ไม่มีอาการลง อันนี้เพราะว่า มีปัญญาเห็นแจ้งในสัจธรรม จนกระทั่งรื้อถอนอวิชชา ไม่ปรุงตัวกูขึ้นมา เป็นนั่นเป็นนี่ต่อไป แต่ตราบใดที่ยังไม่มีปัญญาถึงขั้นนั้นอย่างน้อยก็ฝึกสติเอาไว้ เมื่อมีปัญญาเนี่ยถึงขั้นที่เห็นแจ้งในสัจธรรมเนี่ยก็เป็นอันว่า อาการฟูแฟบขึ้นลงยินดีร้ายก็จะไม่มี แต่ว่าตราบใดที่เราเป็นปุถุชนอยู่นะ มันก็ยังมีอาการฟูแฟบขึ้นลง จิตหวั่นไหวใจกระเพื่อมเมื่อมีการกระทบ หรือเมื่อมีโลกธรรมมาถูกต้อง โลกธรรมฝ่ายบวกโลกธรรมฝ่ายลบ แต่ถ้ามีสตินะมันก็ พอฟู มีสติรู้ทัน ใจกลับมาเป็นปกติ พอจิตแฟบ มีสติรู้ทันเห็นมันใจก็กลับมาเป็นปกติ เวลาดีใจนะแต่พอเห็นความดีใจ มันก็กลับมาเป็นปกติเวลาเสียใจ นะมีสติเห็นมันมันก็กลับมาเป็นปกติ ตราบใดที่เป็นปุถุชนการที่จะไม่ฟูไม่แฟบก็เป็นเรื่องยากไม่ขึ้นไม่ลงก็เป็นเรื่องยากไม่ยินดีไม่ยินร้ายก็เป็นเรื่องยาก แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเมื่อฟูก็เห็นมันเมื่อแฟบก็เห็นมันเมื่อยินดีก็เห็นมัน เมื่อยินร้ายก็เห็นมัน เมื่อดีใจก็เห็นมันเมื่อเสียใจก็เห็นมันจิตก็กลับไปปกติได้ เวลาเจริญสติเราจะ ควรจะเห็นตรงนี้นะว่าสติมันช่วยให้ใจกลับมาเป็นปกติได้ นะ ไม่ว่าในยามที่ จิตฟูหรือในยามที่จิตแฟบ มีความดีใจมีความเสียใจ และการเห็นเนี่ย มันจะนำไปสู่การ สู่ภาวะรู้ซื่อๆถ้าเห็นด้วยสติเนี่ย ก็คือว่า แม้ฟูแม้แฟบ แต่ก็เห็นมันโดยที่ไม่ไปทำอะไรกับมัน มีความดีใจก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับความดีใจนั้นก็แค่ดูมันเฉยๆมีความเสียใจก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันก็แค่ดูมันเฉยๆตรงนี้อาจจะยากสักหน่อยนะเพราะว่า หลายคนเนี่ย พอมีความดีใจก็ไหลไปตาม ความดีใจ แต่เวลาเสียใจก็ไปพยายามกดข่มมัน เวลามีความโกรธก็เหมือนกันก็ อดรนทนไม่ได้อยากจะไปกดข่มอยากจะไปกำจัดมัน อันนี้ ไม่ใช่รู้ซื่อๆนะรู้ซื่อคือว่า ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม ไม่ผลักไสไม่ไหลตามแค่ดูมันเฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์กุศลหรืออารมณ์อกุศลไม่ว่าอารมณ์ฝ่ายบวกหรืออารมณ์ฝ่ายลบ หลายคนเนี่ย มาภาวนาก็เพราะอยากจะให้มีอารมณ์ฝ่ายกุศลเกิดขึ้นเช่นความสงบความปิติ พอมันมีอารมณ์ฝ่ายอกุศล เช่นความเครียด ความหงุดหงิดก็ เกิดความไม่พอใจขึ้นมา จะไปพยายามกดข่มมัน อันนี้เราก็เป็นกับดักของนักปฏิบัติจำนวนมาก มีการเลือกที่รักมักที่ชังนะว่า ความคิดหรืออารมณ์แบบนี้เอา เกิดขึ้นแล้วก็เกิดก็มีความเคลิ้มหลงไหล ความคิดหรืออารมณ์แบบนี้ฉันไม่เอา ก็ต้องไปผลักไสหาทางกำจัด อันนี้ไม่เรียกว่ารู้ซื่อๆนะ ถ้ารู้ซื่อๆเนี่ยคือว่า ไม่ว่ามันจะบวกหรือลบไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลงก็แค่ดูมันเฉยๆไม่ไปทำอะไรกับมัน แต่เนื่องจากนักปฏิบัติจำนวนมากเนี่ย ไปยึดติดกับความถูกต้องนะ อารมณ์บางอย่างเนี่ย ทนไม่ได้ที่มันเกิดขึ้นเพราะมันไม่ถูกต้อง เช่นความโกรธความอิจฉาความโลภราคะ นะ เกิดขึ้นแล้วมันไม่ถูกต้องหรือแม้แต่เสียงในหัว เสียงที่ ตำหนิครูบาอาจารย์จ้วงจับพระรัตนตรัยเนี่ยพอเกิดขึ้นมา ทนไม่ได้นะ อยากจะเข้าไปจัดการกับมันเพราะมันไม่ถูกต้อง ธรรมชาติของนักปฏิบัติคนใฝ่ธรรมเนี่ยจะยึดติดความถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ทนไม่ได้ หรือบางทีก็เพราะมันไม่ถูกใจความโกรธความเครียดความหงุดหงิดมันเราไม่ถูกใจไม่ถูกใจเรา เพราะเรามาปฏิบัติเพื่อจะเอาความสงบ แต่ทำไมมันฟุ้งเหลือเกินเนี่ยไม่ถูกใจ ไอ้ความไม่ถูกใจและความไม่ถูกต้องเนี่ยที่มันจะไปล่อให้ เราเนี่ย ให้ใจของเราเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้หรือรู้ซื่อๆไม่ได้มันต้องเข้าไปจัดการ สิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะ ไม่ว่า อะไรก็ตาม เราก็ต้องรู้จักเตือนใจเรานะหลวงพ่อชาท่านพูดดีมากท่านบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันถูกต้องของมันอยู่แล้ว ไอ้ความไม่ถูกต้องอย่างเดียวก็คือความคิดของเรา ทุกอย่าง ท่านใช้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือว่า ธรรมอารมณ์คือความคิดและอารมณ์ในใจเราเนี่ย มันถูกต้องของมัน นะ ถูกต้องของมันหมายความว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันเป็นไปตามกฎธรรมชาติ เมื่อมีเหตุมีปัจจัยมันก็เกิด มันไม่ได้ เกิดผิดกฎธรรมชาติอะไรเลย แต่ที่ไม่ถูกต้องคือใจของเรา ที่ยอมรับมันไม่ได้ นะ ทุกอย่างมันถูกต้องทั้งนั้น อันนี้อาจจะ สวนทางกับความคิดของ หลายคนโดยเฉพาะคนที่สนใจธรรมะเนี่ย บาปคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องความอิจฉาคือความไม่ถูกต้อง แต่พอมาปฏิบัตินะ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ถูกต้องนั้นแหละ แต่ที่ไม่ถูกต้องก็คือใจของเราหรือความคิดของเรา อยากจะให้มันเป็นไปดั่งใจ พอเราอยากจะให้มันเป็นไปดั่งใจหรือเป็นไปตามความต้องการของเราตรงนี้มันกลายเป็นความไม่ถูกต้องแล้ว ปกติคนที่ สนใจธรรมะเนี่ย จะถูกฝึกมานะเพื่อให้ ควบคุมความคิดและอารมณ์ อย่าปล่อยใจไปตามความคิดปล่อยใจไปตามอารมณ์ เช่นมันโกรธมีความโกรธเกิดขึ้นก็อย่าปล่อยให้มัน สั่ง กายวาจาให้ด่าให้ทำร้าย เวลามีความอยากก็อย่า ต้องรู้จักกดข่มมัน นะ อย่าทำตามความอยาก หรืออย่าปล่อยให้มันอาละวาด อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราต้องเรียนรู้ที่จะ ดูมันเฉยๆไม่ทำอะไรกับมัน จากเดิมที่ฝึกจิตเพื่อบังคับมัน ตอนนี้เราจะไม่บังคับเราจะดูมันเฉยๆมันจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยให้มันไปแต่ว่า ไม่ไปร่วมวงกับมัน เคยมีคนถามเคยมีลูกศิษย์เนี่ยถามหลวงพ่อชานะว่า เวลานั่งสมาธิจิตมันฟุ้งมันเตลิด ภาวนาอย่างไร จิตจึงสงบ อันนี้ก็คงเป็นคำถาม หรือความสงสัยในใจของหลายคน หลวงพ่อชาตอบอย่างนี้ท่านบอกว่ามันเตลิดก็ช่างมัน เดี๋ยวมันขี้เกียจคิดก็หยุดคิดไปเอง คือขณะที่ลูกศิษย์เนี่ยคิดถึงเรื่องการบังคับควบคุมจิต หลวงพ่อชาท่านกลับมองว่าเนี่ยไม่ต้องไปบังคับหรอก นะ แค่รู้ทันมันก็พอแล้ว อันนี้มันเป็น ความรู้ใหม่นะ เพราะว่าเราถูกฝึกมาว่าเนี่ยมันต้องไปควบคุมจัดการความคิดและอารมณ์ อย่าส่งจิตออกนอก แต่พอเรามาปฏิบัติจุดหนึ่งนะ สำหรับคนที่พยายามควบคุมความคิดเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าให้ปล่อยมัน คือคนทั่วไปเนี่ยปล่อยใจไปตามอารมณ์ท่านก็เลยสอนให้รู้จักควบคุมความคิดควบคุมอารมณ์ แต่พอควบคุมความคิดควบคุมอารมณ์มากๆเนี่ยมันจะเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็จะทำให้เกิดความเครียด เกิดความหงุดหงิดขึ้นมา เพราะยอมรับไม่ได้ที่มันมีความคิด มีอารมณ์อกุศลเกิดขึ้น นี่ท่านก็จะสอนว่าให้ดูเฉยๆนะรู้ซื่อๆนะ ก็คือเพื่อให้เกิดความสมดุลนั่นแหละ กับคนที่ปล่อยท่านก็สอนให้ควบคุม แต่คนที่พยายามควบคุมมากๆท่านก็บอกให้ปล่อยนะ หรือดูมันเฉยๆนะ ยอมรับอย่างที่มันเป็นการฝึกใจยอมรับ นะ ทุกความคิดทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราต้องฝึกนะ เพราะเราจะไปบังคับควบคุม จิตหรือความคิดให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการเนี่ย มันไม่ได้ และถึงแม้เราจะคิดว่าฝึกได้ก็ตาม นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างเราจะบังคับให้เป็นไปดั่งใจเราได้ ก็เมื่อเราเล่นกีฬานะเราก็ ควรพยายามฝึก นะ ขยันฝึก ขยันซ้อม เพื่อจะได้ชัยชนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะเกิดแพ้ สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เราก็จะทุกข์ หลายคนจะคิดว่าเนี่ยเราต้องฝึกเพื่อให้จิตสงบ ก็ดีแล้วที่ฝึกเพื่อจิตสงบ แต่ถ้าเกิดมันไม่สงบอย่างที่ต้องการคือมันฟุ้ง ควรจะทำอย่างไรก็ยอมรับมัน เพราะถ้าเราไม่ยอมรับ ก็จะยิ่งทุกข์ยิ่งเครียดมากขึ้น นักปฏิบัติจำนวนมากเนี่ยเครียด ทุกข์หงุดหงิด เพราะยอมรับไม่ได้ นะที่มีความฟุ้งเกิดขึ้นยอมรับไม่ได้ที่ มันมีความคิดลบเกิดขึ้น การฝึกใจยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็น ศิลปะอย่างหนึ่งนะ และเป็นสิ่งจำเป็นของสำหรับการปฏิบัติด้วย เพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อชาท่านบอกเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องของมัน นะ ความไม่ถูกต้องอย่างเดียวคือความคิดของเรา ความคิด ที่ ไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเราฝึกใจให้ยอมรับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นได้นะ เราจะทุกข์น้อยลง และเราก็จะมีโอกาสได้เห็นสัจธรรมความจริง จากสิ่งที่เกิดขึ้น และถ้าเรายอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ไม่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายหรือความคิดต่างๆอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในใจ เราก็จะไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งเหล่านี้ เพราะถ้าเราไม่ยอมรับมันเราพยายามผลักไสมันพยายามกดข่มมัน มันก็ยิ่งมีอำนาจเหนือเรา คนที่ไม่ยอมรับความโศกความเศร้าความโกรธพยายามกดข่มมัน สุดท้ายก็ตกอยู่ในอำนาจของมันคนที่ไม่ยอมรับเสียง ในหัวที่ตำหนิครูบาอาจารย์บุพการีจ้วงจาบพระรัตนตรัย พยายามไปต่อสู้หรือสู้รบตบมือกับมันยิ่ง ตกอยู่ในอำนาจของมัน แต่พอเราเริ่มยอมรับได้เนี่ยใจมันก็จะเริ่มไม่หวั่นไหวแล้ว ไม่กระเพื่อมแล้ว เสียงดังมากระทบแต่เรายอมรับได้ มันก็ไม่เกิดความหงุดหงิด นะ ความร้อนเกิดขึ้นมากระทบกายเรายอมรับได้ ใจก็ไม่ร้อน มีเวทนาเกิดขึ้นกับร่างกายปวดเมื่อย หลังเข่า แต่ใจยอมรับได้ มันก็ปวดแต่กายแต่ใจไม่ทุกข์นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการช่วยทำให้ จิตไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อม ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นบรรลุพระนิพพานนะ แต่ว่า ก็ทำให้ใจเราเนี่ยตั้งมั่น เป็นขณะขณะไป เป็นครั้งคราวไป หรือว่าชั่วคราว แต่มันก็พาเราเข้าใกล้ พระนิพพานมากขึ้น เพราะเมื่อ จิตไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อม เมื่อมีสิ่งต่างๆมากระทบ แต่ได้อาศัยสติ การรู้ซื่อๆหรือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นสัจธรรมความจริง จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเพราะ เห็นแจ้ง หรือเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่าเหตุแห่งทุกข์เนี่ย ถ้าเป็นทุกข์ใจแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจเรา ใจที่ มีการผลักไสหรือไหลตามใจที่ไม่ยอมรับสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็น แล้ว ความจริงที่ปรากฏแก่ใจเรานี่แหละนะจะช่วยทำให้เราเกิดปัญญา และปัญญาที่ว่านี้ก็ทำให้ จิตใจนี้ได้เข้าใกล้นะพระนิพพานมากขึ้น พระนิพพานจะไม่ใช่เป็นเรื่องนามธรรมแล้วแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ เป็นรูปธรรมขึ้นมานั่นคือการที่จิตมีความปกติ ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ฟูไม่แฟบ หรือพูดง่ายคือไม่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เวลาเราจะตั้งจิตปรารถนาอะไรเนี่ยก็ นอกจากการปรารถนาพระนิพพานแล้วก็ลองนึกไปอีกขั้นหนึ่งว่าเนี่ย ปรารถนาว่า ไม่ว่ามีอะไรมากระทบนะ ก็ขอให้จิตไม่หวั่นไหวใจไม่กระเพื่อม นะ นั่นแหละนะจะทำให้ เข้าถึง